สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาพาอาพามาทำความรู้จักกับอินดี้นะคะ อินดี้ถูกเก็บมาเลี้ยงค่ะ ก็คือเจ้าของเขาไม่ต้องการค่ะ ตั้งแต่น่าจะหกเดือน ถูกเก็บมาเลี้ยงค่ะ แล้วคนที่รู้จักเนี่ยเขาทำงานที่ที่นั่นค่ะ เขาก็เก็บมาเลี้ยง พอเก็บมาเลี้ยงแล้วเขารอหาบ้านใหม่ค่ะ แต่ก็ยังไม่ยังไม่มีใครต้องการเขา เพราะว่า อินดี้มีความพิเศษมากเลยค่ะ หนึ่งก็คือเขาไม่มีลิ้นค่ะทุกคน สองฟันเขาก็ไม่ค่อยมีค่ะ สามหูเขาจะไม่ค่อยได้ยินค่ะ แล้วก็สี่ขาข้างหลังเขาจะเป๋ค่ะ เป๋นิดนึง แล้วก็ห้าเขาจะกลัวทุกอย่างที่เสียงดังค่ะ แล้วก็หกเวลาเขากินอะไรหรือเขากลัวอะไร น้ำลายจะฟูมปาก แล้วเขารู้จักเขาก็หาบ้านให้ แต่ก็ยังหาบ้านไม่ได้ค่ะ จนกระทั่งเขาต้องเลี้ยงเอง พออยู่มาวันหนึ่ง น่าจะสองปีที่แล้ว เขาจะไปเที่ยวกันค่ะ แล้วเขาก็ฝาก ให้ดูแลประมาณสองอาทิตย์ได้ค่ะ ให้ดูแลชั่วคราว พอดีหมาอีกตัวหนึ่งไม่มีเพื่อนก็เลยตอบตกลงค่ะ พอตอบตกลงแล้วสองอาทิตย์ รู้สึกว่าดูแลยากมากเลยค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าเป็นคนรักหมา ก็เลยดูแลทุกอย่างเลยค่ะ จนกระทั่งเขากลับมาจากเที่ยว ก็เลยจะเอาเขาไปส่ง แต่ด้วยความที่ว่าเห็นเห็นที่เขาอยู่ เป็นที่มืดๆ เหมือนโรงรถเก่าๆอะค่ะ มืดมาก แล้วเขาก็ไม่มีเพื่อน ก็เลยเกิดความสงสาร ตอนนั้นร้องไห้จริงๆเลยนะคะ ตอนที่เอาไปส่งร้องไห้อยากได้กลับมาเลี้ยง คราวนี้เราก็เลยถามเขาว่าถ้าจะขออินดี้มาเลี้ยงจะได้ไหม คำตอบก็คือว่าได้ คือจริงๆแล้วเขา เขามีลูกแล้วค่ะ ตอนนี้เขามีลูกสามคน แล้วเขาไม่สามารถ ดูแลหมาอินดี้ทั่วถึงเหมือนแต่ก่อน ก็เลยได้อินดี้มาเลี้ยง น่าจะเป็นปีที่สองแล้วค่ะเนี่ย นี่แหละค่ะที่มาของอินดี้ เนี่ยค่ะทุกคน เขาจะเดินรอบๆ เดินรอบๆ แล้วก็ตัวสั่น แล้วเหมือนกลัวอะไรค่ะทุกคน เหมือนเขากลัวอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาคิดอะไรอยู่ เนี่ย น้ำลายไหลแล้วก็ต้องเช็ดตลอดเวลา แต่จริงๆเขากินเยอะนะคะ เขากินเยอะมาก แต่ตัวเขาผอม ผอมมาก กระดูกโผล่เลย แล้วตาเขาเหมือนแบบ เหมือนตาบอดไงไม่รู้ ตาเขามีสีขาว เห็นไหมคะ เขาจะระแวงแล้วก็สั่นอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่รู้เขาเป็นอะไร แล้วอีกอย่างหูเขาจะไม่ค่อยได้ยินด้วยค่ะ ตาเขาก็เหมือนตาเขาจะไม่ค่อยเห็นนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน บางคนก็ถามว่าทำไม ถ่าย ถ่ายอินดี้ลงบ่อย เพราะว่า จริงๆแล้วอยากให้รู้ว่า ถ้าคุณไม่ได้รักหมาจริงๆ คุณก็ไม่ต้องเอาเขามาเลี้ยง หรือว่าไม่ต้องไปทำร้ายเขาอะค่ะ เนี่ยค่ะ ดูเลยสภาพ มันไม่ได้แตกต่างจากเด็กที่ ไม่ได้แตกต่างจากมนุษย์เลยค่ะ เขามีชีวิตจิตใจ แค่เขาพูดไม่ได้แค่นั้นเองค่ะ บางคนดูแล้วรู้สึกหดหู่ รับไม่ได้ แต่จริงๆอยากจะลองให้เปลี่ยนความคิด ถ้าใครจะ จะเลี้ยงหมาสักตัวหนึ่ง คุณต้องเลี้ยงเขาด้วยความรัก ไม่ใช่ว่า พอมันตัวเล็กๆโอ้มันน่ารักเหมือนตุ๊กตา แต่พอโตมา พอโตมาหน่อยแล้วมันกัดนู่นกัดนี่ อันนี้คือธรรมชาติของหมาค่ะ เนี่ยค่ะ เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะค่ะเนี่ย แต่อย่าลืมนะคะว่าหมา ส่วนมากเขาจะมีอายุมากกว่าสิบปีนะคะ คุณต้องเลี้ยงเขาด้วยความรักทุกๆวัน ก่อนตัดสินใจที่เขาจะเอาเขามาเลี้ยงอะค่ะ ถ้าเขานอน เขาจะระแวงอยู่ตลอดเวลา แล้วเวลาเขา เขากิน อะไรที่แบบหมาที่แบบปกติทั่วไปเขากินได้ อินดี้จะกินไม่ได้เลยค่ะ เพราะเขาไม่มีลิ้น อย่างเช่นเป็น กระดูกพลาสติกที่หมาปกติเขากิน ไม่ค่ะ เพราะว่าฟันเขาไม่มี ก็ไม่รู้ว่าไม่มี ตั้งแต่เมื่อไหร่ เท่าที่เลี้ยงเขามา ก็เขามีแค่สองสามซี่เองค่ะ แล้วเขาไม่มีลิ้น ถ้าเขากินทุกอย่างจะไปติดบนเพดานเหงือก เหงือกเพดานเขาอะค่ะ เต็มปากเลยค่ะ น้ำลายจะเต็มปาก แล้วเขาก็จะ หงุดหงิด เหมือนเราเคี้ยวอะไรอะค่ะ แล้วอะไรติดเพดานติดฟันเราอะค่ะ เขาจะกลัว เขาจะกลัวคนมาก แล้วก็ เขาจะไม่ชอบเสียงดัง พอได้ยินเสียงดังหรือตวาด อะไรก็แล้วแต่ เขาจะสั่น ตัวสั่น แล้วก็วิ่ง เราก็ไม่รู้ว่า ก่อนหน้านี้เขาเจออะไรมาบ้างนะคะทุกคน ใกล้ถึงเวลาให้อาหารเขาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการกินของเขาจะเป็นยังไง นี่ค่ะ อาหารของอินดี้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มีอาหารเม็ดแล้วก็ กระดูกคอไก่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เวลาเขากิน ลำบากนะคะ ถ้าไม่มีลิ้นเนี่ย เขาต้อง ใช้ความพยายามมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขากลัวกินไปด้วยกลัวไปด้วยค่ะ